ยิงโอ้ ยเข้าแล้ว โอ้ยสบายดีผู้รักษาประตูผู้รักษามาบานคือว่าอย่างก็ผู้รักษาอย่างก็
ผู้รักษาประตู
ผู้รักษาประตูเฮียนบ้านอย่างก็เฮ้ย
มสวันทง
มอสอบ้านทงอันนี้สาวมอหยัง
มห้า
สาวมห้าเบิดเลยโอ้ยสาวมห้าเบิดเลย นี่ยังเซ็ตผู้บ่าวโทรมาบอกแซ่บปะ ฮะ
สมคัก
เอาแซ่บๆล่ะเออ
ไหม ไฟแห้ง
โอ้เกิดซื้อมันก็ยังคิดแล้วคิดอีกอยู่พูดยัง
Good morning ไม่ใช่ Good night ค่ะทุกคน
วันนี้ วันนี้ยัง Good night โอเคบ๊ายบายราตรีสวัสดิ์ราตรีสวัสดิ์ สบายดี สวัสดีครับ ผมผู้ไท稔นะครับ เส้นทางการเดินทางมื้อนี้เฮาเริ่มขึ้นอีกแล้ว กระเป๋าเต็มเลยนะฮะ มื้อนี้การเดินทางของเฮาบ่ได้เดินทางคนเดียวครับ มีอีกคันนึงนะครับสิเป็นไผนั้นทาเบิ่งกันนะครับ เดี๋ยวเพิ่นไปเอ็ดธุระอยู่นะฮะ มื้อนี้เฮาก็อยู่ที่เฮือนของ แฟนสาวของเตียงคำนากายนะฮะ การเส้นทางการเดินทางเฮามื้อนี้นะฮะเฮาจะมี plan ที่จะเดินทางไปที่ โฮมสเตย์ชาวบ้านนะครับ เป็นโฮมสเตย์เป็นบ้านพักชาวบ้าน ซึ่งช่วงนี้เปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดที่อยากจะไปพักก็สามารถไปติดต่อได้อยู่ที่บ้านทงนะครับ บ้านทงนี้ก็ออกจากเมืองนากายก็ประมาณสัก10 กว่ากิโลนะครับ แต่เป็นเส้นทางฝุ่นและก็เจอเส้นทางสายธรรมชาตินะฮะ เป็นจังไดท้าน้องก้อนนะครับ เบิ่งกันดูว่าจะเป็นไผนะครับที่จะเดินทางไปพร้อมกันกับเฮานะฮะมื้อนี้ผมกับ CRF คู่ใจนะครับ และกับน้องสาวอีกคนนึงนะครับโอ้น้องสาวน่าจะเป็นไม่ยิ่งนะอีกคนนึงกับนี่ฮะใส่เว็บธรรมดานะครับมื้อนี้เฮาจะลุยไปในเส้นทางออฟโรดเส้นทางขี้ดินแดงแน่จักหน่อยนะฮะอ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ผู้นี้บอกสิไปน้ำเฮาอ่ะสบายดีสบายดี อันนี้แฟนของเตียงข้ามนากาย ไปน้ำกันบ่เตียงข้ามมันไปเล่น ไซยบุรีมันหนีไปหาผู้สาวไซยะเสยจัดการเพิ่นได้เด้อ <laughs> เว้าเล่นเว้าเล่น โอเคฮะ อันนี้ถ้าจะมาซื้อเครื่องซื้อของครับมาซื้ออยู่นี่ตลาดนากายนะครับ ถามเลยว่าเฮือนของแฟนเตียงคำนากายอยู่บ่อนใดนะฮะ เอาเฮามาเบิ่งกันว่าไผเดินทางไปกับเฮาแน่นะฮะมื้อนี้ เอาคนแรกเลย เอาไผเสียก้อนไผเสียก้อนเร่งแถวกันเข้ามาเอาแนะนำตัว
สวัสดีค่ะแก้วตาพาเลาะค่ะ
ผู้ใดนี่ โอ้แก้วตาพาเลาะมื้อนี้
พาป่วง
พาป่วงเลยเนาะแก้วตามื้อนี้ครับ เว็บคันนั้นมาเลยเห็นบ่
ใช่แล้วค่ะ
มาจาก ท่าแขกเลยมื้อนี้มาฮอด มาฮอดหน้ากายแล้วเราจะเดินทางไปที่โฮมสเตย์อีกผู้นึงแนะนำตัวเร็ว เร็วเร็ว
สบายดีทุกคนพบกับสักขมวลเมืองลาว
หากมูลเมืองลาววันนี้สิพากันเดินทางไปที่
บ้านทง
บ้านทงมองนั้นมีโฮมสเตย์ชาวบ้านโฮมสเตย์ประชาชนนะฮะเป็นโฮมสเตย์ประชาชนซึ่งไทเฮา
แม่โฮสเตย์ ซื้อนะได้กินไป
ซื้อเนื้อกินไปน้ำเฮาจะไปโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งใหม่นะฮะซึ่งเป็นเส้นทางที่ สามารถไปทะลุด้านหลังของถ้ำกองลอได้เมื่อกี้มีทริปการเดินทางไปที่เมื่อบ้านหน้าตาลแล้วนะฮะแต่เฮาบ่ได้นอนแต่ทริปนี้เฮาจะเป็นการนอนที่โฮมสเตย์ของประชาชนชาวบ้านที่อยู่ในบ้านถงนะฮะเมืองนากายสิเป็นจังใดนั้นก็ติดตามเส้นทางการเดินทางนะครับมื้อนี้ไปกัน3คนนะฮะ3คนอ้ายมา3คนกะเครื่องของเฮาก็เรียบร้อยนะ เรียบร้อยนะนี่ เอา ไม่เซี่ยวมาข้างหลังบ่นะ ไปนั่งอยู่บ่ ฮะขี่ไปครับ นี่เอาซ้อนท้ายขึ้นได้อีกอันนึงตัวนึง <laughs> ไปเฮาวันนี้ไป <laughs> นี่ มีแผนที่อยู่เนี่ย นี่คือแผนที่เห็นบ่นี่
อ๋อแผนที่
แผนที่ ไปฮอดกองล่อ เส้นทางลัดไปกองล่อเฮาสามารถไปกองล่อได้ เดี๋ยวไปก่อนเพราะว่าขี้ฝุ่นจะหลายเข้าไปก่อนเดี๋ยวต้องเว้นระยะห่างกันเพราะว่าขี้ฝุ่นมันจะหลาย โฟวิว โฟวิว ตะดันแวบมาเลยนะครับเฮามาฮอดแล้วบ้านท่งนะครับเฮาทงเฮาก็มาอยู่ที่หน้าโฮมสเตย์บ้านท่งนะครับโฮมสเตย์ประชาชนเลยนะฮะ กะใครแน่นะครับเธอก็ถ้าไปหน้าตาลกะโอทุลักทุเลแน่กะฝุ่นหลายแน่แต่น้อยแต่ที่นี่ก็มีฝุ่นอยู่แต่ก็เป็นในระยะทางที่สั้นๆนะครับบ้านท่งนะครับทางพุ้นกำลังเตะมาบานกันเลยเด็กน้อยนักเรียนเดี๋ยวมาถามน้องๆว่าเป็นยังไงความรู้สึก โอ้คือนับเงินกันแท้พกเงินมาจากร้านทริปนี้
ประมาณ100 ล้าน
ฮะ 100 ล้านหมดอ่ะ
100 ล้านหรือซ้ำนี้ละ
เลยสักนี้แหละโอ๊ยว้าย
บ่
บ่ฮอดแสน
บ่พอใจค่ะอันนี้ อยากกินน้ำ
เอาวันนี้พาแก้วตามาเป็นเธอที่สองนะฮะเธอแรกนี้มากับผ้ามาทุกมะยะเลยเธอแรกโคตรไก่เลยนะฮะ โอเคนะฮะอีกคนนึงกะหาวนอนมาสุดทางเลยนะหาวนอนมาสุดทางเลย
หาวนอนมาสุดทางเลย <laughs> อยากนอน
โอ้ย เอาไป ยายมันตกรถดิ เฮาเอารถจักรมานะเอารถจักรมาเฮาไม่ได้เอารถยนต์มาเดี๋ยวมาเทิร์นนานน่าจะใส่รถยนต์มานอนตีละกามารถ เอาเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว
ไปเบิ่งเตะบาน
มาฮอดแล้วไปเบิ่งเขาเตะบานที่โรงเรียนเพราะว่าเพื่อนโฮมสเตย์ตรงนี้โฮมสเตย์ตรงนี้อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนเลยนะฮะโรงเรียนกำลังเตะมักบานเลย
โรงเรียนมัธยมวะ
เขากำลังเตะมาบานหน่อยเตะบอล
ไปซื้อข
กำลังเตะบอลนะ
นมแจกเด็กน้อยมาคะ
โอ้
หลายเลยนะหลายบ่หลายเลยนะโอ้บ่ไหวบ่ไหว
นับมาด้วยฮะ เดี๋ยว
หน้าก่อนหน้าก่อน
ถามเฮาก่อน
บ่เอาแจกฮอนคนละก้อน
ถามสมาชิกก่อนไหมเนาะสมาชิกมากันเนี่ยโอ้เฮานี่เครียดเลยแล้วเนี่ย
เครียดเลย
โอ้ เอาเยอะ
ปวดหลาย
ว่าสิไปเบิ่งอยู่บ่ไปเบิ่งจังหน่อยเนาะไปเบิ่งหน่อยเดี๋ยวเฮาเคลียร์ตรงนี้เอารถเจ้านี่แหละ รถเจ้านี่แหละกระเป๋า โอ้ ต้นไม้ต้นบากใหญ่หนึ่งอันนี้เฮาเข้ามาในห้องเรียนนะ ต้นไม้ต้นยางใหญ่เลย โรงเรียนบ้านทุ่งนะฮะโรงเรียนบ้านทงเป็นโรงเรียน ที่ใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านแห่งนี้เลยนะฮะ ผมเคยขี่กายมาอยู่ครับเห็นต้นไม้ใหญ่ๆอย่างนี้นะฮะ น่าจะเป็นต้นไม้หลายร้อยปีเลยเป็นต้นไม้โบราณเลยนะฮะ มีอาคารเรียนนะครับอาคารเรียน แล้วก็มีน่าจะเป็นมองพักครู โอ้อันนี้ผู้รักษามาบานผู้รักษาประตูนะฮะน้องๆเขากำลังเตะมาบาน เตะฟุตบอลหญิงนะครับในโรงเรียนบ้านทงนะฮะบรรยากาศยามมื้อแลงครับบ้านทงนี่ สบายดี นี่คือเด็กน้อยนักเรียนอยู่นี่เนาะอันนี้มออย่างนี่มหนึ่งแล้วบ่โอ้ อันนี้มหนึ่งหมดเลยบ่นี่มหนึ่งมาเสียทีมไหนมานี่ มาเชียร์ทีมไหน ผู้ใดเตะม.7เตะบ่ม.7กำลังเตะอยู่บ่ แล้วเชียร์ทีมไหน เชียร์ทั้งสองทีมเลย โอ้ เชียร์สองทีมเลยบ่ <laughs> โอ้ยอันนี้คืองามแท้อันนี้นะถ้ารีบแดง เอาเพื่อนกำลังเบิ่ง ยิงโอ้ยเข้าแล้ว <laughs> โอ้ย นี่คือกิจกรรม ในโรงเรียนนะฮะโอ้ยิงเข้ากันง่ายๆเลย ยิงกันง่ายๆเลย เดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกของผู้รักษาประตูกัน สบายดีผู้รักษาประตูผู้รักษามาบานคือไม่ยังก็ผู้รักษายังก็
ผู้รักษาประตู
ผู้รักษาประตูดีใจบ่เมื่อกี้ยิงเข้า
ดีใจเลย
อันนี้ทีมหยังซื้อทีมหยังหม้อหยัง
ม.5/7
ที่ว่าเจ็ดอันนี้แข่งซื้อนี่
เลย
แ
แข่งวันศาสตร์ซื่อ
ข่งวันซาดซื้ออวันซาดวันที่2ไหมบ่
แข่งฮอดพุ้น
โอเคเดี๋ยวจังใดเดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิฮับซอยเนาะฮับซอยได้บ่ ฮับซอยได้เนาะ <laughs> เดี๋ยวจังใดเดี๋ยวเบิ่ง ทีมมาบาดนะฮะอันนี้เป็นผู้รักษาหมากบานแม่นบ่ ใครเป็นศูนย์หน้าใครเป็นศูนย์หน้าอยู่นี่ เตะบอลผู้ใดเตะบานเป็นแน่ เตะบานเป็นโอ้ยิงเลยบ่ยิงแห้งเลยบ่ ผู้ยักคริสเตียโนโรนัลโดอยู่บ่ ฮะผู้จักโรนัลโดอยู่บ่ โอ้ เขาอีล่ะ <laughs> โอ้ยบรรยากาศดีมากเลยตอนนี้ลมพัดยางแห้งพุดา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 โอ้ยขี้ฝุ่นไงงอง เหงาวะ เหงาเนาะ เนาะทีมพุนมันมีแข็งอยู่วะมันมีตีนอยู่วะ <laughs> โอ้ยคือบุเตะมาฮอดเครื่องสนามทางพี่จักเถอะ ไม่รู้ว่าโตผู้เล่นเขาน้อยกว่า เหงาเลยอ่ะ ชนะซ้ำบ่โอ้ชนะเสยโอ้เรียบร้อยเลย อ๋ออันนี้เครื่องแรกว่ะ
อันนี้
จบล่ะ จบแล้วเป็นวะโอ้ได้รางวัลอย่างบ่เนี่ย ฮะ
เล็กๆน้อยๆอะไร
เล็กน้อยเนาะเออได้พอม้วนๆกันนั่นแหละเรียบร้อยแล้วบ่ซิเมอร์แล้วบ่เนี่ย
อย่างถ้าทีมผู้ชายเตะ
อ๋อที่เหลือที่ผู้ชายบ่เนี่ยเจ้ากระฮับโกแทนเขา
รอแล้ว
โอ้เป็นโกนี่เป็นโกทีมนี้โคตรสบายเลยเนาะ ง่ายมากเลยอันนี้โรงเรียนบ้านทงเนาะโรงเรียนบ้านทงมีฮอตมอใดนี่ มีฮอตมอ7เลย เอาละฮะตอนนี้ นักบาล ทีมโรงเรียนนะฮะน่าจะเป็นม.6 ม.7 ของบ้านทงกำลังเริ่มแล้วนะฮะน้องๆสองคนนะฮะสาวขมวนครับน้องแก้วตานะฮะมื้อนี้เดี๋ยวทางบ่เป็นหยังเอ้ยเพิ่นน่ะมักจังสีกินกลางดินนอนกลางขี้ตม <laughs> แม่นอยู่บ่
แม่นแล้ว
แม่นอยู่บ่
แม่นแล้ว
<laughs> ขอให้ได้เห็นผู้บ่าว
มาเสียเด็กน้อย
เห็นผู้บ่าวเพราะว่าผู้บ่าวกำลังสิเตะมาบานอยู่ตอนนี้เอ้าเดี๋ยวถ้าเบิ่งกันจะน้อย อ๋อ อันนี้คือนักบาลเมื่อกี้เตะใครชนะเมื่อกี้ ทีมนี้ชนะมอหยังทีมมอหยัง ทีมม5ชนะเตะเนื่องในวันศาสตร์แม่นบ่วันศาสตร์ตรงกับวันที่เท่าไหร่
วัน
วันที่2เดือนหน้าเอ้ยบ่ฮู้เสยเด้อวันศาสตร์เด้อวันที่2เดือนหน้าวันศาสตร์นะฮะ กะเตะก่อนปิดแม่นบ่อันนี้อยู่มอหยังอยู่ม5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 หมดเลยบ่แล้วเตะชนะทีมหยังม7เจ้าอยู่เจ้ายิ่งมาบานเข้า ห้องพุ้นบ่ โอ้ทั้งพี่บ่มี พับสนามถือว่าพับสนามไหมนี่พับสนามบุกนักเมื่อกี้ผู้รักษามาบาน ฟังทั้งพี แบบ เมยเลยอ่ะหิวนอนเลยเก่งยิ่งเขาจะเม็ด ผู้ใดยิงเข้าแน่ ผู้ใดยิงเข้าแน่ ผู้นี้บ่ เก่งแท้
มาเสีย
ใส่ว้ายโอ้ยไม่ยังนี่ โอ้ยทางพี่ก็เตะเพราะทางพี่ โอ้ระวังระวัง โอ้ น่ะคิดการกัน <laughs> เอาเถอะเบิ่งน้องๆอันนี้เข้า มาภายในโรงเรียนบ้านอย่างก่อนเฮ้อ
มสวันทง
มสบ้านทงอันนี้สาวมอหยัง
มห้า
สาวมห้าเบิดเลยโอ้ยสาวมห้าเบิดเลย อันนี้สาวมอได้เนี่ย
มสามจ้ะ
มสามบ่ อันนี้ผู้เบ้าอันนั้นสบายดีอันนั้นอาจารย์เนาะอันนั้นเนาะคุณครูสบายดีสบายดี เอา ในงานวันศาสตร์นะครับวันที่2ธันวาวันศาสตร์ นี่ยังเซ็ตผู้บ่าวโทรมาบ่ เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งห้องเรียนดีกว่านะฮะนี่คือโรงเรียนเป็นห้องเรียนนะครับ ซึ่งกะเลิกเรียนกันหมดแล้วสบายดีสบายดีเร็วสบายดีมันนี่เท้ายังมานี่เร็ว เขาเจอผู้สาวแล้วเยันหนียันหนีห้ามหนี ห้ามหนี มาเซ่ผู้ใด
เสียบ้า
เซ่ผู้บ่าวผู้บ่าวอยู่ผู้บ่าวอยู่มองไหน
ห้องใหญ่
สนะบ่ ผู้บ่าวสนะบ่เม้นผู้นี้บ่ผู้บ่าวตัวนี่ ไอ้งงเลย <laughs> เอา โอ้ เอาละฮะกำลังเตะบอลเบิ้งบรรยากาศเตะบอลแล้วก็เชียร์กันไปนะครับ น้องๆ มัธยมมศ มศบ้านทงมศบ้านทงเชียร์กันกรีดกรีดกัดกาดเลย กรีดกาดกันเลยกรีดกาด <laughs>
เอาแม่เอาแม่ ล็อกซ้ายล็อกขวา
อันนี้มีโรงหมอนะ อ้าย โอเคเดี๋ยวใด มีไหนเหมยบ่ทั้งสอง เหมยบ่เบิ่งว่าอยากนอนแต่มาฮอดเรากับบ่อยากนอนนั่นบ่
แหมคือแบบย่างเบิ่ง
แต่เฮาเบิ่งบรรยากาศแล้วว่า
บรรยากาศ
ตอนแรกตีว่ามันน่าจะหนาวแล้วเฮาก็น่าจะอาบน้ำกันบ่ได้แต่เบิ่งทรงแล้วตอนนี้อาบได้แน่นอน จังใดก็อาบได้
ฮ้อนแล้ว เริ่มฮ้อนแล้ว
อาบได้เริ่มจะฮ้อนแล้วเพราะว่าเฮาตากแดดมาแต่ก็ยังบ่ฮู้นะเพราะว่าพระอาทิตย์ลับขอบฟ้ามื้อใดเฮาก็น่าจะเย็นเย็นเย็นอันนี้บ้านทงเด้อบ้านทงบรรยากาศดีมากเลยเฮาก็เก็บภาพมุมสูงมาทงเอาไว้อยู่เอาเบิ่งภาพมุมสูงมาทงงามๆพุ่นน่ะ งาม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 แก้วตามีหมู่ยางมาตามหลังเฮ้ยกดรอยตามเลย โอ้ยยิงเบเลี้ยงเบค่อยแน่ <laughs> เลี้ยงเบค่อยแน่นะฮะเอาละฮะเดี๋ยวจังใด ยางเด่นครับน้องๆกันครับยางเด่นสำรวจเมืองแห่งนี้นะฮะเป็นบ้านเมืองหลวง บ้านเมืองหลวงนะ
มันทง
บ้านทงเมืองหลวง
ยังถุงอยู่บ่
บ้านทงเมืองบ้านทงบ้านทงเมืองหลวง เอา สาวคำม้วนเคยมาจากเถือเอา
หลายเทื่อแล้วแหละ
ฮอด10บ่
แต่ น่าจะฮ้อน
ฮอดจะฮอดนะก็สุสีก็เฮาซะ
แม่
<laughs> เฮาก็เกือบ10เอาโอเคเฮาเคยมา งานดองอยู่นี่เขาเคยมางานดองอยู่นี่แต่ตอนนี้เขาบ่อยู่แล้วล่ะ
เขาน่าจะ
พี่ เฮ้ยตำยังงั้นโอ้บ่แม่นตำข้าว
ตำข้าวตำนี่
ตำข้าวบ่ อันนี้ก็เป็นปั๊มน้ำมันไปเบิ่งได้ย่างไปเบิ่งได้เป็นปั๊มน้ำมัน
บรรยากาศช่วง
บรรยากาศ
โอ้ขี้ฝุ่นมาค่ะ
แอนมันจะมีรถขนเครื่องขนของขายเชียว โอ้ รถ คนน่ะโอ้โอ้โอ้ติดป้ายแผ่นทะเบียน เบียร์เหล้าพร้อม <laughs> ติดป้ายทะเบียนเลยระวังระวังระวังโอ้ยสูตรนี้เนาะ ติดป้ายทะเบียนเบียร์เหล้าไปแล้ว800,000ล่ะ ย่างเบิ่งบรรยากาศบ้านทงฮะเฮือนประชาชนเฮือนชาวบ้านโอ้ทางนี้ เข้าไปข้างใน เฮือนคลาสสิกมากเลย เฮาสิย่างไปไสนี่
โอ้โห
ฮะ
ลงไปนี่เป็นทางไปไหนอันนี้ทางไปน้ำกวง
อ๋อไปน้ำกวงบ่อ๋อถ้าจะไปน้ำกวงก็ไปทางนี้
แม่นไปทาง
โอเคโอเคน้ำกวงน้ำกวงเดี๋ยวมื้ออื่นทำไปเบิ่งบรรยากาศ
แม่น้ำกวงไป
น้ำกวง น้ำกวง น้ำกวาง
แม่
ขวามือนี่ก็ถ้าตรงไปนี่จะเป็นบ้านเมืองหลวงนะบ้านเมืองหลวง บ้านเมืองหลวง อันนี้เป็นเฮือนชาวบ้าน
หาซื้อขนมกินแล้วเนาะ
ปะเดี๋ยวไปร้านค้าบ้างนั้น เพื่อมีน้ำกิน แก้วตาสิกินน้ำบ่
แม่น้ำมะตูม
ไปเบิ่ง อู้เฮินหลังนี้คลาสสิกแท้เป็นโฮมสเตย์ว่า บ่น่าแมนนะบ่น่าแมน เฮือนชาวบ้านเฮือนชาวบ้าน กะแม่เจ้าเกิดอยู่นี่เลยบ่
แม่น
อ๋อ
เกิดที่นี่
พอเด้เฮือนพอนี่ก็อยู่อีกบ้านหนึง แสดงว่าอยู่ไล่ๆกันมา
แม่
โอ้โห โอเค เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งร้านค้าดีกว่านะฮะ ร้านค้านี่ก็ร้านซ่อมแปลงอันนี้น่าจะเป็นตูบน้ำมันมากกว่า ร้านซ่อมเฮินร้านซ่อมแปลง เดี๋ยวไปร้านค้าด้านหน้านี้ฮะ
ปวดเพราะออกจากวันนี้ก็เห็นวิว
อู้งามเลยเนาะ บรรยากาศดีมากเลย เขาเคยขี่รถเข้าไปเห็นบ่ขี่รถเข้าไปปั๊บบรรยากาศนี่เบิดคำรอเว้าเลย ดี สบายดี สิกินหยังนี่แต่ขนมเด้ แก้วตาบ่มีน้ำเด้ บ่มีน้ำ
ไม่น้ำมีขนม
มีแต่ขนม น้ำปั้นมีแต่น้ำปั้นละ เบิดบ่ <laughs> เอาบ่เป็นหยังใส่ยามมื้อแลงเดี๋ยวเฮาย่างกลับ
เปิดจักโมงนี้พอจักโมง
คลาสสิกคลาสสิก เอาละครับภาพเบื้องบรรยากาศบ้านทงนะฮะนี่คือบ้านทง บ้านทุ่งบ้านทุ่งนะฮะบ้านทงบ้านทงกับบรรยากาศดีมากเลยยามมื้อแลงนะฮะ นี่กำลัง แก่ไม้กันเลย แก่ไม้ไปเอ็ดฟืนคักๆอันนี้นะ แก่ไม้ไปเอ็ดฟืนเอ็ดฟืนต้มเหล้าแม่นบอกเฮ้ย เอ็ดฟืนต้มเหล้า ไปเดี๋ยวเฮาย่างกลับไป <laughs> ย่างกลับย่างกลับ ฮะ ฮะ แซ่บปะแซ่บปะ เดี๋ยวเฮามาฮอดก็ต้องคารวะ คุณปู่ที่มีอายุเกือบ100 ปีนะฮะ เกือบ100 ปีเลยอันนี้เอิ้นหยังปู่หยัง ปู่หยัง รู้จักซื้ออยู่บ่ รู้จักซื้อบ่
อิ่มพอแล้ว
ฮะ
พอละ
มีมองนำฮะแสดงว่าแถวนี้ มีสายน้ำแน่นอนเลยนะฮะมองถ้ามีมองต้องมีสายน้ำเดี๋ยวเฮามื้ออื่นเฮาน่าจะรู้ว่าสายน้ำมีมองใดแน่นะฮะ เอาโอเคครับบ้านทุ่งนะฮะเดี๋ยวจังไดเฮาต้องกินข้าวกินข้าวแล้วบอกมื้อนี้ กินข้าวน้ำกันเด้อมื้อนี้นะเฮ้อสบายดีคุณยายกำลังกวาดเฮือนอยู่ กำลังกวาดเฮือนอยู่นะฮะ มื้อนี้น่าจะเป็นเฮาพักนี้นะฮะโฮมสเตย์นะโฮมสเตย์ โฮมสเตย์ประชาชนนะฮะอยู่ที่บ้านทง เป็นโฮมสเตย์ที่ถือได้ว่าถ้าอยากจะมาพักก็สามารถติดต่อเข้ามาพักได้นะครับแต่ก็จะอยู่แบบธรรมชาติแบบบ้านๆอยู่แบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับ ก็มันติดมันแคมทางเนาะยะจังน้อยเนาะขี้ฝุ่นเนาะ แคมทาง
พอได้ค่ะ
ขี่ก็ขี่800,000เลย รถก็แล่น800,000ขี้ฝุ่นเบิดมือแน่นอนมื้อนี้ <laughs> จามละอากาศเย็นละแซ่บๆเด้อแซ่บบ่
สมปูดเลยแหละ
ฮะ
สมคักเลยแหละบนตรง
อ๋อแซ่บๆล่ะแซ่บๆปลาแดกนัวๆปลาแดกนัวๆแป้งนัวใส่ กะอย่าหลายปานใดใส่พอประมาณแป้งนัวก็ใส่พอแซ่บๆนะมื้อนี้ได้กินตำแตงจากน้องปรารถนานะฮะทางพุ้นเอ็ดหยังน้อคือบ่น้อคือบ่น้อ
ใส่เป็นกะล่อนเลย ทำไมล่ะนี่
อันนี้เป็นครัวนะฮะครัววันนี้เฮาเดินทางมานะฮะเสร็จแล้วก็ได้มาเอ็ดได้อยู่ในกินมาแต่งได้อยู่ในกินนะก็จะมีอันนี้ต้มหยังเนี่ย
อันนี้โลพัก
โละผัก
เนี่ย
เขาเอิ้นว่าต้มอันนี้นะ
ต้มอ่ะ
ไม่ได้พะลวกแล้วเลย <laughs> ต้มผัก
ต้มผัก
กับซีนเนื้อนะฮะกับซีนหมูกับหมูย่างนะหมูย่าง หมูย่างสูตรสาวแก้วตา
น้องปรารถนาเพื่อนมัก
อ๋อพัฒนามักบอกโอ
แมน้มัก
คืออยู่ถ้าพัฒนานะคืออยู่แต่ถ้าแก้วตานี่คือหลายซะก่อนเด้อ
ขนาดยางซื้อยังไหม
<laughs>
ไฟแห้ง
ขนาดโอบเก๋อจะซื้อมันก็ยังคึดแล้วคึดอีกอยู่หมูเก๋อเอาย่างอันนี้ เอากระย่างเตาถ่านไปเบาๆโอ้ไหม้เลยนะเห็นบ่น่ะอย่าให้มันไหม้อย่าให้มันถือควันหลายดึงออกมาครอบครอบ
ไฟมันแห้ง
โอเคมื้อนี้เราอยู่ที่ครัวโบราณนะครับครัวโบราณบ้านทงก็คือเป็นโฮมสเตย์นะโฮมสเตย์ของประชาชนเฮาก็สามารถมาเอ็ดอยู่เอ็ดกินอยู่ประมาณนี้ได้นะครับกับประชาชนมื้อนี้กะ เจ้าของเฮือนกะนั่งสบายเลยนะครับเพราะว่ามีแม่ครัวมาเอ็ดแนวอยู่แนวกินให้นะฮะมื้อนี้เมนูเฮามีตำมะแตงซีนแล้วก็ลวกผักนะฮะลวกผักจ้ำแจ่วจักหน่อย เนาะแซ่บบ่ทั้งสอง
แซบ
แซ่บเนาะต้องแซ่บแล้วล่ะกินยังได้เบิดมื้ออื่นเอาปิ้งหนูหน้าเนาะ
เวอร์
ปิ้งหนูหน้าได้บ่
ได้
เฮ้ยอย่าเว้า
เป็นหนูนา หนูพุก
แล่นน้ำมี
ลิง ลิงงูสิง
งูสิงแล่น แซ่บๆลาบแล่นเนาะลาบแล่นโอ้ได้การเลยเอานี่คือที่นอนเฮานะครับในมื้อนี้กับน้องๆนะฮะวันนี้
ตีลังกาเลยตีลังกาโซเลย
เอ็ดยังกันเอ็ดยังกันนี่ ตีลังกาโซ่ดู
ตีลังกาโซ
โอ้วันนี้อากาศดีมากเลยเนาะอากาศดีมากเพิ่นออกกำลังกายมาเนี่ย
เวทฮอนเลยนี่
ออกกำลังกาย
ซิทอัพ
เอาซิทอัพโซ่ด้วยเด้คือ
จับไปจับไปเมื่อกี้ที่สี่รอบแล้ว
หนึ่ง สอง โอเคเข้าใจหลายว่าฟังกันนะ
เจ็บเจ็บหมดอะมือเนี่ยตื่นเช้ามาสิว่าโอ้พี่ปอบเขาบ่เนาะ
โอเคอ่ะ เขาก็ได้ปู อ่ะโอเคขอบใจหลายๆเข้าใจหลายๆ เข้าใจหลายเขาก็ได้โดยโอ เค นะฮะนี่คือที่นอนเฮาในมื้อนี้นะฮะที่บ้านท่งนะฮะกับน้องๆสองคน แล้วก็ เจ้าของนะครับเจ้าของก็จะนอนข้างในนะฮะ ก็เป็นโฮมสเตย์ของประชาชนนะครับโฮมสเตย์ในคืนแรกของเฮาก็จะค่อนข้างจะฉุกละหุกนิดนึง กะ บ่เป็นหยังมื้ออื่นน่าจะลงตัวกันมื้ออื่นเนาะเอา good night ราตรีสวัสดิ์บ๊ายบาย
ปิดไฟ
เป๊บ อีหยังเมาอีหยังอีหยังเมาคือหยังแก้วตา
ฮะฮะอะไร
อีหยังเมานอนได้แล้ว
อ๋อแม่งเมา แม่งเมากินดวงจันทร์
ฮะ
แม่งเมา เฮาต้องการมุ้งบ่งั้นนะแม่งเมามันสิเฮาเต็น
แม่งเมาวะ นี่คือสถานที่ที่เฮานอนพักอยู่ โฮมสเตย์ประชาชนฮะวันนี้ เอาเบิ่งดู แก้วตา สาวขโมนโอ้บ่เห็นหน้าเห็นแต่มุ้ง
ก็เปิดมุ้ง
เห็นแต่มุ้งเห็นแต่
โอ้ยยุงยุง
โอ้ยุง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 เอา
อ่ะ
ราตรีสวัสดิ์เอ๊ะจังไดราตรีสวัสดิ์ทั้งสองเลย
นะโมสามจบก่อนนอนจ้า
ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาโอ้เดี๋ยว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 
ยุงเข้ามาแท้เลยนี่
บ่มียุง
มื้อนี้สิฝันดี
เออ
ได้เลข
เอาโอเคเอาซ้ำนี่แหละบ๊ายบายบ๊ายบายกูดกูดหยังกูดหยัง
Good morning ไม่ใช่
Good morning Good morning หยัง
Good night ค่ะทุกคน บ๊ายบา
Good night โอเคบ๊ายบายราตรีสวัสดิ์ราตรีสวัสดิ์อ่ะบ๊าย
ย
บาย
See you tomorrow.
บายเจอกันเจอกันเจอกันเงยนอนงูข้างๆกันเนี่ย <laughs> เจอกันเพื่อนว่า อันนี้เป็นมุ้งเขานอนนะฮะ มุ้งเขานอนสีเขียวนะฮะ
ระวังฟังเสียงกัดแข้วเด้อ
เฮาก็นอนอยู่ประมาณนี้ฮะ นี่คือบรรยากาศที่แบบว่า อบอุ่นมากเลยครับ อบอุ่นมากเลย คลาสสิกเลย โอเคฮะ เดี๋ยวจั่งใดเฮาเจอกันพรุ่งนี้เลยดีกว่า โอเค วันนี้ราตรีสวัสดิ์ พบกันใหม่มื้ออื่น Good night Good night Good night.